สวัสดีครับ ผมนายจิรติธัช ไกวัลกวินวงศ์ อยู่ชั้นม ห้าทับเจ็ด ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประเภทของศาสนานะครับ เนื่องจากมนุษย์มีความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และความเชื่อ จึงทำให้เกิดศาสนาหลายรูปแบบ เพื่อความสะดวกในการศึกษา จึงจำเป็นจะต้องมีการแบ่งประเภทของศาสนาดังนี้ หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของศาสนา หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เอกเทวนิยม ก็เป็นเรื่องที่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียวครับ เช่น ศาสนาคริสต์ หรือว่าศาสนาอิสลามเป็นต้นครับ หนึ่งจุดสอง พหุเทวนิยม เชื่อในพระเจ้าหลายพระองค์ครับ เช่น ศาสนาฮินดู และศาสนากรีกโบราณเป็นต้นครับ หนึ่งจุดสาม สัพพพัทธนิยม เชื่อว่าพระเจ้าสิงสถิตอยู่ในตัวทุกคนครับ ทุกแห่ง เช่น ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู เป็นต้นครับ หนึ่งจุดสี่ อเทวนิยม ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างครับ ก็ได้แก่ศาสนาพุทธเป็นต้นครับ ข้อสองนะครับ แบ่งตามสภาพเหตุการณ์จริงในปัจจุบันครับ สองจุดหนึ่ง ศาสนาที่ตายแล้ว หมายถึงศาสนาที่เคยมีผู้นับถือในอดีตกาล แต่ปัจจุบันไม่มีผู้นับถืออยู่แล้วครับ สองจุดสอง ศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ หมายถึงศาสนาที่ยังมีผู้นับถืออยู่ในปัจจุบันครับ ข้อสามนะครับ แบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนาครับ สามจุดหนึ่ง ศาสนาธรรมชาติ คือศาสนาที่นับถือธรรมชาติ มีความรู้สึกในธรรมชาติ เช่น แม่น้ำภูเขาเป็นต้นครับ สามจุดสอง ศาสนาองค์กร คือศาสนาที่มีการจัดรูปแบบ หรือมีความควบคุมอย่างเป็นระบบครับ อืม สี่ แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา แบ่งออกเป็นสามประเภทย่อยๆครับ สี่จุดหนึ่ง ศาสนาเผ่า คือ ศาสนาของคนในเผ่าใดเผ่าหนึ่ง เป็นความเชื่อของกลุ่มชนในเผ่า เช่น ศาสนาของคนโบราณเผ่าต่างๆ ซึ่งได้พัฒนาการขึ้นเป็นศาสนาชาติ เช่น ศาสนาเชน และศาสนาพราหมณ์ฮินดู นับถือกันเฉพาะในประเทศอินเดียเป็นส่วนใหญ่ ศาสนาโซโรอัสเตอร์ นับถือเฉพาะในหมู่ชนเผ่าเปอร์เซีย หรือศาสนายูดาย หรือศาสนายิวที่นับถือกันเฉพาะในประเทศอิสราเอลหรือหมู่ชาวยิว เป็นต้นครับ สี่จุดสอง ศาสนาโลก คือ ศาสนาที่มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลกครับ ไม่จำกัดอยู่ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และที่ใดที่หนึ่ง เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม เป็นต้นครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าศาสนาสากลครับ สี่จุดสาม ศาสนานิกาย คือศาสนาที่เกิดจากศาสนาใหญ่ หรือนิกายย่อยของศาสนาสากลครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากสาเหตุความกดดันทางสังคม เช่น การเหยียดสีผิว สิทธิทางกฎหมาย ความไม่เท่าเทียมกัน เป็นต้นครับ กลุ่มบุคคลที่เสียเปรียบทางสังคมจึงได้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ และดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของตน จึงฟื้นฟูลัทธิศาสนาและระบบทางสังคมของตัวเองขึ้นมาใหม่ โดยรวบรวมคนที่เห็นด้วยในการกระทำ เช่น กลุ่มชาวพุทธในอินโดนีเซีย กลุ่มมุสลิมดำในอเมริกา โดยอาศัยศาสนาเป็นพลังชี้นำเพื่อให้กอบกู้สิ่งที่ตนเองเสียเปรียบขึ้นมาครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ